วันนี้ทุกๆอย่างจะกลับตาลปัตรนั่นก็หมายความว่าทุกๆอย่างมันจะต้องแตกต่างจากเดิมอย่างแน่นอนเตรียมพร้อมหรือยัง ได้เวลาดื่มน้ำชาแล้วล่ะ แต่ในวันกลับตาลปัตรแบบนี้ทุกๆคนชงชาในแก้วที่มีก้นอยู่ด้านบน ใส่ถุงชาลงไปเติมน้ำตาลหนึ่งช้อนสูตรนี้จะมีรสชาไม่มากแต่หวานเจี๊ยบแทนต่างหาก แล้วถ้าหากว่าคุณไม่มีแก้วชาอยู่ใกล้ๆคุณก็สามารถชงชาในแก้วน้ำตาลได้เลยนี่เป็นการเริ่มต้นวันแห่งการกลับตาลปัตรที่เจ๋งมากเลยล่ะ เบนรีดขาของเขาไปพร้อมกับกางเกงในวันกลับตาลปัตรแบบนี้ที่สำคัญก็คือต้องใช้โหมดอ่อนโยน วันเกิดกลับตาลปัตรเซอร์ไพรส์ ในวันนี้เจ้าของวันเกิดจะอวยพรแขกทุกๆคนนี่คือของขวัญสำหรับเธอจ้ะเซอร์ไพรส์ต่อไปเป็นใครดีล่ะใครอยากจะอวยพรวันเกิดฉันเหรอซินดี้สุขสันต์วันเกิดตัวฉันเองนะขอบคุณที่มานะจ๊ะโอ้โอคริสตี้เธอมาทันเวลาพอดีพอดีเป๊ะอธิษฐานแล้วเอาหน้าจิ้มลงไปในเค้กของฉันได้เลยสุขสันต์วันเกิดแด่ตัวฉันเองแล้วอย่าลืมรับของขวัญไปด้วยล่ะทุกๆคนอยู่ที่นี่กันแล้วเราเอาเค้กมาละเลงให้ทั่วๆโต๊ะกันดีกว่าเนาะวันนี้เป็นวันเกิดแบบกลับตาลปัตรที่สนุกที่สุดในสามโลกเลย อือหือหนวดเขาเฟิ้มเลยแฮะฉันจะต้องโกนทิ้งซะหน่อยแล้วล่ะเบนกำลังโกนหนวดแบบกลับตาลปัตรอยู่เขาบีบโฟมโกนหนวดบนกระจกแล้วก็โกนหนวดในเงาสะท้อนอย่างน้อยๆเขาก็ไม่ได้ทำให้ตัวเองเป็นแผลอะนะเป็นการโกนหนวดที่สุดยอด เบอร์เกอร์ก็เปลี่ยนไปในวันกลับตาลปัตรเหมือนกัน เนื้ออยู่ด้านนอกส่วนขนมปังอยู่ข้างในมีเฟรนช์ฟรายเป็นไส้ด้วย อือหือ นี่แหละเบอร์เกอร์กลับตาลปัตรที่สมบูรณ์แบบขอให้เจริญอาหารนะ โอ้โหเธอกินอะไรนะคริสตี้เบอร์เกอร์กลับตาลปัตรอย่างนั้นหรือว้าวฉันละชอบสุดๆเลยแล้ววันนี้เคอรี่จะต้องกินอมยิ้มซุปเปอร์จุ๊บแบบถอยหลังอืมการอร่อยดีแฮะวันนี้คือวันกลับตาลปัตรทุกอย่างแตกต่างจากเดิม นี่คือแฟรงกี้สัตว์ประหลาดที่อาศัยอยู่ใต้เตียงและคอยหยอกล้อเคอรี่แต่วันนี้ทุกอย่างกลับตรงกันข้ามแฟรงกี้ที่น่ากลัวฉันจะมาจัดการแกแย่แกหนีฉันไม่พ้นหรอก ช่วยช่วยใครแน่ไม่นะมีมนุษย์อยู่ใต้เตียงของฉันเฮ้ยน่ากลัวชะมัดเลยอย่ามายุ่งกับฉันไปให้พ้น ในที่สุดเตียงก็กลับมาเป็นของเคอรี่อีกครั้ง เรากำลังเล่นเกมอูโน่กันอยู่กฎก็เหมือนเดิมนั่นแหละเพียงแต่ว่ากลับด้านเอาไพ่ด้านหน้าไว้ข้างนอกส่วนด้านหลังเข้าหาตัวนี่เป็นเกมที่ตึงเครียดมากที่สุดแล้วก็ชนะได้ยากอีกด้วยโชคชะตาจะเป็นสิ่งกำหนดว่าใครจะเป็นผู้ชนะคริสตี้ชนะเกมอูโน่แบบกลับด้านนี้มันสนุกจังเลยเนาะ ร้านค้ากลับตาลปัตรมีระบบจ่ายเงินเป็นของตัวเอง แค่นี้ใช่ไหมครับ คุณต้องการถุงไหมครับ ไม่รับหรอครับ นี่ครับของของคุณ ขอบคุณที่ต่อต้านการช้อปปิ้งนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย เมื่อวันกลับตาลปัตรมาถึง คุณจะไม่เทขยะทิ้ง แต่จะเอาขยะกลับบ้าน เอากระเป๋าของฉันอยู่ที่นี่นี่เองเหรอ ฉันตามหาเธอมานานแสนนาน เรากลับบ้านกันดีกว่าเนาะ นี่คือสมบัติของฉัน มันไม่ใช่ขยะนะ แต่เป็นของตกแต่ง แล้วทุกอย่างก็จะสวยงามและก็รกเหมือนเดิม อืม เป็นแบบที่ฉันชอบเป๊ะเลย ไข่กับตาลปัตร คุณจะต้องใช้แค่เปลือกไข่เท่านั้น ไม่มีอย่างอื่นเลย ใครจะอยากไปกินไข่ขาวที่เป็นเมือก ในขณะที่มีเปลือกไข่ที่แสนจะกรุบกรอบ แถมไข่ดาวนี้ยังมีแคลเซียมสูง ซึ่งดีต่อกระดูก อืม ลำแต่แต่เจ้า นั่นอะไรน่ะ ไข่ดาวที่เหลืออยู่น่ะเหรอ เนี่ย ขอร้องล่ะ ช่วยออกไปจากจานฉันทีนะ แกมีแคลอรี่เยอะเกินไป พิซซ่ามาส่งแล้วครับ อืม เข้ามาสิจ๊ะ วันกลับตาลปัตรคือวันเดียวที่หนุ่มส่งพิซซ่า ได้รับพิซซ่าชิ้นที่อร่อยที่สุดในสามโลก มามะ มานั่งที่โต๊ะแล้วก็ทำตัวตามสบายเลยนะ ลองอีกคำสิ อมอมอมดีมากดีมาก พิซซ่าเป็นยังไงบ้าง ล้ำก๋อ กินเลยกินเลย ไม่ต้องอายไม่ต้องอาย อืม ขอโทษด้วยนะครับ ผมต้องไปแล้วล่ะครับ ช่วยจ่ายค่าพิซซ่าได้ไหมครับ อือหือ ได้เลย นี่ทิปจ้ะ คุณเป็นคนส่งพิซซ่าที่ดีที่สุดในสามโลกเลยนะ รู้ตัวป่ะ และเจอกันใหม่นะจ๊ะ บ๊ายบาย ที่รักจ๋า เรามาหั่นพิซซ่ากันเถอะเนอะ วันนี้คือวันกลับตาลปัตร บุสก็เลยหั่นพิซซ่าโดยใช้วิธีของเขาเอง เขาหั่นชิ้นสามเหลี่ยมออกจากตรงกลางก่อนเลย ทำอะไรน่ะ นี่คือส่วนที่ดีที่สุดเลยนะ มันมีชีสมากที่สุดตรงอื่น ว้าวๆ งั้นก็ตามใจเธอแล้วกัน ฉันกินเองก็ได้ อืม สลัดผักสดจานนี้ดูน่าอร่อยมาก แต่ฉันไม่ได้รับอนุญาตให้กิน มันจะทำให้ฉันน้ำหนักขึ้น วันนี้ฉันจะต้องกินแต่อาหารที่ดีต่อสุขภาพ ฉันจะกินเบอร์เกอร์มันเยิ้มๆหนักๆอันนี้ แต่ฉันก็อยากจะกินสลัดผักสักนิดนึงจัง อ๋อ กลิ่นหอมหวนดีจัง ฉันยอมแลกทุกอย่างกับแตงกวาชิ้นหนึ่งนะ แต่ฉันทำแบบนั้นไม่ได้ ฉันจะต้องกระดกเบอร์เกอร์ยักษ์กับซอสลงคอ ชีวิตช่างโหดร้ายเสียเหลือเกิน <laughs> การกินอาหารที่ดีต่อสุขภาพช่วยเสริมสร้างบุคลิกภาพนะ พอกันที ฉันทนไม่ไหวแล้วเว้ย มานี่เลยมา สลัดในฝันของฉัน งอมงอมทำอะไรนะอีตาเบนนี่ นายกำลัง diet อยู่นะ รู้ตัวปะ คิดถึงแคลอรี่ซะบ้างสิ กินขนมปังแล้วก็ยึดมั่นกับ diet ของนายไป แม้กระทั่งนางฟ้าฟันก็ทำงานกลับตาลปัตรในวันที่พิเศษแบบนี้ฉันก็จะวางเงินไว้ให้เธอที่ใต้หมอนแล้วก็รอจนถึงวันพรุ่งนี้เช้า วันนี้ยุ่งจังเลยว้าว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 นี่อะไรกันอีกล่ะเนี่ยเงินอีกแล้วหรืออืมก็ดีฉันจะต้องใช้เวทมนต์ย้อนหลังซะหน่อยอันนี้ฟันน้ำนมของเธอจากคริสตี้มันยังดูดีอยู่เลย โอ้โห ฟันจิ๋วๆของฉันดีใจจังที่ได้เห็นฟันพวกนี้อีกครั้งขอบคุณนะคะนางฟ้าฟันฉันจะเก็บสะสมให้ครบทุกซี่เลย ทุกคนรู้แฟนคลับรู้ว่าการเอาหมากฝรั่งออกมาในขณะอยู่ในห้องเรียนน่ะเป็นเรื่องที่อันตรายสุดๆมันก็จะโดนกินในทันทีนะสิแต่ฮับบ้าบ้าบ้าอันนี้จะอยู่ได้นานหน่อยอืมเอาหน่อยไหมขอบใจนะจ๊ะซินดี้ฉันก็จะฉีกออกมาหนึ่งอันเหมือนกันเบนเป็นคนเดียวที่กินฮับบ้าบ้าบ้าด้วยวิธีอื่นอือหือเป็นหมากฝรั่งที่อร่อยจริงๆทำอะไรลงไปน่ะเล่นกัดตรงกลางเลยหรือแล้วฉันจะทำยังไงกับมันดีล่ะทีเนี้ย อุ่นอาหารในไมโครเวฟอย่างนั้นเหรอไม่ได้นะมันกินไม่ได้วันนี้เราจะต้องอุ่นอาหารในช่องแช่แข็ง โอ้โหน้ำแข็งก้อนนี้คือสิ่งที่ฉันอยากจะกินเป็นอาหารเย็นมาก ในวันกลับตาลปัตรเราจะกินได้แค่ขอบขนมปังเท่านั้นอ่า ขอบคือส่วนที่อร่อยที่สุดของพิซซ่าอือหือใช่แล้วล่ะใครจะไปอยากกินชีสกับช็อตกันล่ะมันคงไม่ใช่ฉันแน่นอน เฮ้เพื่อนๆพวกเธอกินส่วนที่อร่อยที่สุดไปหมดแล้วหรือส่วนฉันต้องกินของเหลืออีกแล้วเหรอ ฉันเกลียดตรงกลางจริงๆพวกเธอทำแบบนั้นกันได้ยังไงฮะ ในวันกลับตาลปัตรแบบนี้คุณจะต้องใช้ช้อนแทนมีด แล้วฉันจะกินน้ำซุปได้ยังไงล่ะทีเนี้ยก็ง่ายจะตายไปก็ใช้หลอดดูดสิอือหือค็อกเทลผักจานลำแต่แต่ ลู่วิ่งไฟฟ้าทำมาสำหรับวิ่ง แต่ในวันกลับตาลปัตรแบบนี้ เอ็ม แอนด์ เอ็ม ของฉันจะวิ่งอยู่บนนั้นแทนวิ่งเข้ามาในปากของฉันเลย ฉันรับได้เกือบหมดเลยนะเนี่ย เดทก็กลับตาลปัตรเช่นกันฝ่ายหญิงเป็นคนให้ดอกไม้ฝ่ายชายนี่ดอกไม้สำหรับเธอจ้ะที่รักฉันรู้ว่านายชอบดอกไม้มากแค่ไหนอุ้ยสวยจังเลยแล้วก็ยังหอมมากๆอีกด้วยขอบใจนะจ๊ะที่รักจุ๊บจุ๊บเดี๋ยวก่อนยังมีอีกนี่คือของขวัญชิ้นสำคัญ เบนนายจะแต่งงานกับฉันไหมโอ้ my god ในที่สุดเธอก็ขอฉันสักทีฉันจะแต่งงานกับเธอแน่นอนฉันจะต้องไปบอกข่าวดีกับเพื่อนๆแหวนสวยจังเลยรู้ได้ยังไงนะซินดี้เธอทำเพื่อฉันมากมายเหลือเกินแต่งแต่งแต่งสิแน่นอน วันกลับตาลปัตรคือวันที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการทำความสะอาด เคอรี่กำลังทำความสะอาดห้องครัวอยู่ ทุกอย่างดูดีไปหมด เครื่องสำอาง ทรงผม เสื้อผ้า เราจะต้องสวยอยู่ที่บ้าน ทุกอย่างสะอาดสะอ้านเอี่ยมอ่อง อ่า ในเมื่อทุกอย่างสะอาดฉันก็ผ่อนคลายได้แล้ว ฉันจะอยู่ในสภาพนี้ต่อไปไม่ได้หรอก เช็ดเครื่องสำอาง โผกผม ใส่รองเท้าแตะ แล้วก็ไปทำงานได้ สวัสดีเคอรี่ เธอนี่ดูสวยสุดๆเลยล่ะ เสื้อคลุมตัวนี้มันเหมาะกับเธอมากเลยนะ รู้ตัวปะ คุณชอบเหตุการณ์ในวันกลับตาลปัตรของเราหรือเปล่า เขียนคอมเมนต์ที่ด้านล่างบอกให้เรารู้หน่อยนะว่า คุณชอบเหตุการณ์ไหนมากที่สุด กินเปลือกไข่ เอาฟันมาสักนางฟ้าฟัน หรือทำให้สัตว์ประหลาดใต้เตียงหวาดกลัวกันละจ๊ะ แล้วอย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ Subscribe ช่องของเรา และคลิกที่กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ อิงอิง คุณจะได้ไม่พลาดเรื่องราวตลกๆแบบใหม่ๆเกี่ยวกับวันกลับตาลปัตรจากช่อง Troom Troom